สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเทรดกันอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้โควิดมาแรงก็เลยไม่ค่อยอยากออกไปไหน ก็เลยกะว่าทำคลิปเทรดอยู่บ้านละกัน ก็มาดูละกันว่าแต้วมีการวิเคราะห์กราฟหรือมองกราฟยังไงในการเข้าออเดอร์ ตอนนี้ 11 โมงนิดๆ เปิดมาก็คือมีคู่เงินแค่ 4 คู่ที่จ่าย profit โอเคอยู่ ก็เลยเลือก 4 คู่นี้ขึ้นมานะ อันนี้กราฟทิ้งไส้รุนแรงมาก เทรดได้ไหม มันเป็น sideway เทรดได้จริง แต่ถ้าได้ราคาไม่ดี หรือกดอีกที่หนึ่งติดอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่เราจะแพ้ได้ ถ้าแพ้ก็ต้องทำใจเผื่อนิดนึงนะ เพราะเราเลือกกราฟที่มันสวิงรุนแรง คือเขาวิ่งเป็น sideway โอเคนะ แต่สวิงรุนแรงนี่แหละ จะได้ราคาที่เราต้องการหรือเปล่า คู่นี้ตรงนี้เป็นกรอบ sideway หลุดกรอบ sideway ขึ้น แต่ตอนนี้เหมือนจะลงต่อ เดี๋ยวให้เขาชัดเจนกว่านี้อีกนิดนึงโอเค โอเค ไปแล้วนะคะ เชียงใหม่ฝุ่นเยอะนะคะ อากาศไม่ค่อยดี ใครที่อยู่ในพื้นที่แบบฝุ่นเยอะอย่างเงี้ย ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ตื่นมาแสบจมูกแสบคอไปหมดเลยนะคะโอเค ตรงนี้แนวมีอะไรบ้าง ตรงนี้เดิมทีเป็นแนวเนาะ ตอนนี้ก็เลื่อนไปเป็นตรงนี้กับตรงนี้มองออกไหมโดจิตรงนี้ หรือจะตีมาถึงนี่เลยก็ไม่ผิดนะ เก็บมาถึงตรงนี้เลย แล้วก็เนื้อนี้นะคะ อันนี้คือกราฟกลางน้ำหมดเลย เราเลยไม่เล่น โอ้โห ดูคู่นี้นะ สวิงได้ใจมากเลยนะ อันนี้จริงๆคือกราฟที่ต้องระมัดระวังในการเทรดใช่ไหมที่เราทำคลิปอธิบายให้ทุกคนดู คือถามว่าเทรดได้ไหมมันก็เข้าเทรดได้อะแต่ถ้าได้ราคาไม่ดีมาอย่างเงี้ยอย่าหัวร้อนละกันขอแค่นั้นพอ ถ้าอ่านออกถ้ารู้สึกว่าโอเคฉันเทรดได้เทรดค่ะ ตรงนี้เป็นไง แนวโดจิ เอ้ยแนวโดจิวะแนว master bar กราฟจะชอบ เป็นแบบนี้เนาะวันนี้ไม่ reject ให้เลย โอเคลงมาถึงตรงนี้พอนี้เป็นกรอบกรอบหนึ่ง โอเคไม่ถึง อันนี้สวย เดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อันนี้พักตัวเนาะ คู่นี้ก็ไม่ใช่คู่นี้ คู่นี้ก็พักตัว รอ ลงมาอีกนิดนึง หรือไม่ก็รอแท่งนี้จบแดงใกล้ๆเส้นแท่งต่อไปลงมาในแนวกดขึ้น รอรอรอ โอเค กดเลย เห็นไหมคะ ข้อเสียของกราฟสวิงคือเป็นแบบนี้ค่ะ เรากดตรงนี้ กราฟไปติดตรงนี้ แล้วก็รอลุ้นอีกแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเขาสวิงขึ้นสวิงลง เราเข้าโดยการยอมรับความเสี่ยง ก็ต้องลุ้นนิดนึง โอเค เรียบร้อย ตรงนี้คืออะไร เหมือนที่เราบอกไซด์เวย์ เราตีแบบนี้ใช่ไหม จริงๆมันตีได้หลายกรอบเนาะ ข้างบน แนวนี้ก็ได้ แนวนี้ก็ได้ ได้หมด แต่ให้เรามองออกว่ามันคือการพักตัวหรือกรอบไซด์เวย์กรอบหนึ่ง ตรงนี้ข้างล่าง คอมเตอร์ delay นิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็นแนวรับ สังเกตอุ้มกราฟไว้ไม่หลุดเลย สุดท้ายปุ๊บขึ้นไป ดังนั้นกลับลงมาใกล้ๆแนวเต้าเลยกดขึ้น แต่เนื่องด้วยกราฟมันสวิงรุนแรง กดด้านล่าง ก็ได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเค เพราะแต้วยอมรับความเสี่ยง จบ 1 ออเดอร์ อีกออเดอร์หนึ่งไม่กล้าแล้วนะ เพราะอะไร เราจะเห็น ตรงนี้ ใช่ไหม เขาพร้อมจะทะลุลง แล้วเขาก็ทะลุลงมา เราก็เลยไม่กล้าที่จะเล่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ลงถึงไหนนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ เหมือนนี้เขาลงมาแรงเกินก็โดนแรงซื้อถีบกลับได้เหมือนกันค่ะ โอเค ไปต่อออเดอร์ที่2ค่ะ ตรงนี้อีกสักครั้งได้ไหมไม่เนาะ อันนี้ไม่ใช่แนวเขา แนวเขาจริงๆตรงนี้ อันนี้แค่เบรกไปเบรกกลับเฉยๆ ก็มารอแนวนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้คือกลางน้ำไม่เล่น โอเค มาคู่นี้นิดนึง เห็นไหมว่าสุดท้าย เราไม่กล้าเล่นขึ้น เพราะว่ามันเสี่ยง คือ slope มันเริ่มต่ำ เราไม่กล้าที่จะกดขึ้น แต่สุดท้ายเขาก็ลงมาแรงเจอปลายไส้ในโซนแรงซื้อ ก็ดีดกลับขึ้นไปได้เหมือนกัน ถ้าเราได้ราคาดีก็โอเค แต่ถ้าได้ราคาไม่ดีก็ แพ้ไป ตรงนี้ มีปลายไส้นี้ มีแนวตรงนี้ ดูกราฟอีกทีหนึ่ง อ๋อ JPY ถึงว่าทำไมกราฟคล้ายๆกัน มีแนวนี้ ตรงนี้ถ้าจะกลัวก็กลัวปลายไส้นี้แหละ แต่คิดว่ากราฟน่าจะลง เพราะว่าเส้นกิจก็ข่มเขาไว้เหมือนกัน โอเค แต่ขอตีตรงเส้นกิจก่อนนะ ถ้าเส้นกิจเพียวๆเนี่ย แต้วจะไม่อ้างอิงนะ แต่ถ้าเส้นกิจที่อยู่ใกล้กับแนวรับต้าน อันเนี้ยแต้วกล้า โอเค มีแนวนี้อ้างอิง อันนึง แต่ถ้าให้เลือกเส้นกิจกับแนวรับแนวต้าน แต้วเลือกแนวรับแนวต้านนะ อันนี้ปลายไส้นี้เนาะ แล้วก็นี้แนวนี้ แต่จะไม่ชอบก็ตรงที่แต้วบอกแหละว่าตรงนี้เส้นกิจมันมี แนวต้านในอดีต แล้วมันก็กลายเป็นกลางน้ำ ด้วยพฤติกรรมกราฟ กราฟก็เหมือนอยากลงมากกว่า รอดูอีกที เนี่ย ลงมาก็ดีดขึ้น ขึ้นไปก็โดนดีดลง เพราะเขาคือกลางน้ำทั้งหมด ดังนั้นแนวกลางน้ำแบบนี้ แต้วก็เลี่ยงที่จะไม่เล่น ถึงแม้ว่า ถ้าเข้ามันอาจจะวินอะนะ แต่รู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไป ตรงนี้ปลายไส้นี้ แต่เขาก็ยังมีพื้นที่ให้วิ่งนะ แต่ต่อให้มีพื้นที่ให้วิ่งก็ต้องขึ้นไปรีเจ็คข้างบนก่อน กลางน้ำเหมือนกันนะ โอเค ถ้าแบบเนี้ยแท่งนี้น่ากดลงเนาะ เพราะเป็นการบอกว่า เขาจะลงอะด้วยพฤติกรรม2แท่งเนี้ย เพราะถ้าเขาขึ้นเขาควรจะต้องขึ้นตั้งแต่แท่งนี้ใช่ไหม แต่ ด้วยแท่งนี้ก็ยังขึ้นไม่ได้ ก็มีโอกาสที่จะลงได้เหมือนกัน ถ้าแท่งนี้ปิดแดงเล็กๆในแนวอีกก็ไม่กล้าเล่นแล้ว เพราะว่าแท่งนี้ใช่ไหม ด้วยความที่อ่อนแรงตรงนี้เขาควรจะต้องขึ้น แต่ปรากฏว่าเขาปิดแดงแสดงว่าแรงขายเนี่ยสู้รุนแรงเหมือนกันนะ แต่ก็นั่นแหละ มันคือกลางน้ำ มันจะออกหัวออกก้อยก็ได้ ก็ปล่อยก่อนละกัน ยิ่งแท่งนี้ เหมือนจะแรงขายเยอะแทนที่จะทะลุมาเลย ก็ทะลุบนแนวนี้ไม่ได้อีก นี่ แล้วก็ทะลุลงมาแล้ว อันนี้กราฟกลางน้ำเนาะ คล้ายๆกับเมื่อกี้ ถ้าชนข้างบนก็ถูกแรงขายทุบ ถ้าชนข้างล่างก็ถูกแรงซื้อดัน ไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง แต่นี้เริ่มเลือกทางแล้ว อันนี้ก็กลางน้ำ เนี่ยในหลายๆครั้งอะไซด์เวย์มันมีทั้งเนื้อแล้วก็ไส้ ถ้าเราเก็บแต่เนื้อแล้วไม่เก็บไส้ บางทีเขาอาจจะยังไม่ได้เบรกจริงก็ได้นะ เหมือนตรงเนี้ย อันนี้เขายังไม่ได้เบรกแบบกรอบ sideway จริงๆนะ เขายังติดไส้ เขายังอยู่ในโซนของเขาอยู่ ตรงนี้ปลายไส้ 1 2 3 4 ครั้งที่4แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้กราฟไม่เซ็ตตัว พอกราฟไม่เซ็ตตัว แต่ก็ เข้าเทรดไม่ถูก เหมือนตรงนี้กลางน้ำก็อยากเล่นนะ เพราะมันมีพื้นที่ให้จบแท่งสองแท่งใช่ไหม แต่มันก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเหมือนกันไง เนี่ย <laughs> โอเค มาคู่นี้ดีกว่า คู่กราฟวิบวับของเรานะคะ เหมือนที่บอกนะ แนวตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ได้หมดอะ แล้วแต่ว่าเราเลือกเล่นหรือเลือกอ่านกันแนวไหน ขออีกนิดนึง ชนปุ๊บลงปั๊บ โอเค หมดเวลา เราดูอาจจะเป็นโชคดีของเราก็ได้ที่เราไม่เข้า ลงมาแล้ว ปิดเป็นแท่งเล็กๆได้ไหม ไม่ได้ โอเค คราวนี้ก็ รอดูอีกทีนึง ว่าเรายังจะได้ออเดอร์หรือเปล่า ถ้าจะได้ออเดอร์ของเจ้าคือต้องแบบเกือบเส้นนี้เลยนะ เกือบเส้นสีฟ้าเลยนะ ถ้ามาแค่เส้นสีขาวเจ้าอาจจะไม่ไว้ใจละ ปล่อย มาคู่นี้ดีกว่า น่าจะทะลุ ถ้าทะลุก็ปล่อย นี้ไม่มีแนวอะไร อันนี้ก็ไม่ชัดเจน เราไม่เล่น กราฟน่าจะขึ้น แต่ไม่เห็นแนวอ้างอิงไง ถ้าไม่เห็นแนวอ้างอิงก็ไม่เข้าอยู่แล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ จริงๆมันมีหลายแนวเนาะ ลบก่อน ตัวนี้แนวซ้อนต้องอ่านยากมาก โอเค ลอง โอเค ตอนนี้เคลียร์กราฟ เคลียร์กราฟก่อนนะ อันนี้ แต่ว่าเริ่มอ่านกราฟไม่ค่อยได้นะ อีกสักออเดอร์หนึ่งถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้แต้วก็อาจจะปิดเพียงแค่นี้นะคะ เหมือนเมื่อวานตอนเย็นที่แต้วซูมเลย หากราฟไม่ได้ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ไม่ได้อะกราฟตรงนี้อ่านไม่ได้ แต่เราสังเกตเห็นฐานสูงขึ้นแต่ยอดมันยังไม่ confirm เนาะ โอเค เดี๋ยวรอออเดอร์นี้แล้วกัน อันนี้กราฟก็พยายามอยากจะขึ้นอยู่นะ คู่นี้ โอเค คือเป็นแบบประมาณนี้เลย โอ้ มั่นใจ ไม่เข้าละ ต่อให้เขาจะลงมาก็ไม่เข้านะ เพราะเหมือนที่บอกว่าเขาอยากขึ้น โอเค ปล่อย คู่นี้เป็นไงบ้าง แต่เขาก็เพิ่งเบรกแนวนี้ไป โอเค ตอนนี้เทรนไปเทรนขึ้น confirm ขึ้น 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 เราเล่นขึ้นได้ไหม มันก็มีแนวต้านอยู่ตรงนี้เนาะ ปล่อย ขึ้นไปอีกสักนิดนึงแต้วกดลงเลย โอเค ได้ราคาดีด้วยนะ คือแต้วส่วนเทนนะ แต่แต้วมองว่า ขึ้นไปปุ๊บ ลงมาย่อตัวขึ้นไป ปรับฐานลงมา โอเค จบ 2 ออเดอร์ เป็น 2 ออเดอร์ที่ยาวนานมาก ก็จะมีแนวตรงนี้ ตรงนี้ บวกกับตรงนี้ อ่อนแรงนิดนึงนะคะ แต่จริงๆมันก็เล่น 2 ฝั่งนะ ข้อเสี่ยงคือ มันมีแนวนี้ด้วย แล้วกราฟเล่นทั้ง 2 แนวเลย แต่แต้วมองว่า เขากำลังจะขึ้น ดังนั้นเขาขึ้นไป ปรับฐานลงมา ขึ้นไป เขาอาจจะปรับฐานลงมาแท่งหนึ่งก่อน แต้วก็เลยเข้าออเดอร์นะคะ โอเค น่าจะจบ 2 ออเดอร์สำหรับก่อนเที่ยงวันนี้ เดี๋ยวไว้ถ้าแต้วได้ เข้าออเดอร์อีก แต้วก็จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีค่ะ